นะครับ มีคำถามไหนถามได้เลย หรือว่ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจคิดว่ามันไม่ชัดเจนต้องการ confirm ก็จดไว้ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเราก็มาเคลียร์กันนะครับ รอบนี้ Dr.Kesorn เน้นย้ำมาว่าเราจะตอบชัดทุกคำถามหรือว่า clear cut ในสิ่งที่ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ได้ จิตใจหรือว่าสงสัยประเด็นใดก็ตาม ตรงไหนที่ผมตอบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นครับ ผมขอเข้ามาสู่ สิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่อง เดี๋ยวผมผมเปลี่ยนตัวนี้หนึ่งก็คือเรื่องของ งบประมาณนะครับ งบประมาณที่เราพูดถึงในนี้ในที่นี้ ก็คืองบประมาณที่เราจะต้องกรอกใน ระบบทุนยุโรปนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างที่ผมแชร์ไว้นี้นะครับ เมื่อทุกท่านได้ username password เข้ามาเป็นสมาชิกของโครงการแล้ว ซึ่งณตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านเป็นเป็นสมาชิกของทุนยุโรปอยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปในส่วนของของ ทุนยุโรปได้ ก็จะเห็นหน้าตา budget นะครับ เป็นตามนี้ครับที่ผมชี้อยู่นี้ หน้าตาของ budget อันนี้คือเวอร์ชั่นใหม่สุดที่เพิ่งเปิดใช้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ครับ รูปแบบเปลี่ยนไปมีคอลัมน์จาก A B C D ไล่มาจนถึงอันสุดท้ายเป็น total นะครับ แต่ละหัวข้อมีอะไรแบบไหนอย่างไรบ้าง แต่ละหัวข้อต้อง เติมตัวเลขอย่างไรที่มาของตัวเลข ของทุกช่องในนี้นะครับ เราจะมาคุยกัน สำหรับท่านใดที่เคยได้ฟัง คำอธิบายจากผมมาเมื่อสักปีที่แล้วนะครับ วิธีการหลักการยังเหมือนเดิม แต่รูปแบบของตารางเปลี่ยนไป ก็คือช่องที่เคยเอามาใช้ในสมัยก่อนนั้นก็จะมีการรวบ มีการรวบ มีการแตกออกมา แต่วิธีการการคำนวณเหมือนเดิมนะครับ ก็ทบทวนได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการในในรอบนี้ ผมขอข้ามตารางที่เป็นภาพรวมในระบบไปก่อนนะครับสำหรับท่านที่เข้ามา โครงการวิจัยใหม่ๆ อาจจะยัง ไม่คุ้นเคยนะครับ ผมจะกลับไปตรง ตรงจุดเริ่มต้นของการคำนวณ งบประมาณครับ จากไฟล์นี้นะครับ มาแล้วนะครับ จากไฟล์นี้ ทุกงานจะเริ่มจาก Gantt chart นะครับ ทุกงานที่เราทำเรื่องของงบประมาณจะต้องเกิดจาก Gantt chart เสมอนะครับ ผมใช้คำนี้นะครับ ทีนี้ Gantt chart จะมาได้อย่างไร เริ่มจากตัวนี้ก่อน เมื่อเราเริ่มโครงการ เดี๋ยวผมขยายนิดนึง ชัดขึ้นนะครับท่านไหนที่ต้องการดูใหญ่ขึ้นก็ขยายซูมดูนะครับ ผมใช้เมาส์ชี้อยู่ตรงนี้ ในหนึ่งโครงการสิ่งที่เราจะต้องมีคือ ตัวเนื้อหาของงานคือ outcome ที่ระบบทุนต้องการของแต่ละ call ถูกไหมครับ ในหนึ่ง call ต้องการอะไรบ้างอย่างไร เราก็จะมาแตกเป็น work package ระบบของเราเราจะใช้ชื่อเรียกว่า work package นะครับ ดับเบิลยู พี หนึ่ง ดับเบิลยู พี สอง มีกี่ ดับเบิลยู พี ก็ตามแต่ย่อมาจาก work package สมมุติว่าหนึ่งโครงการ call ที่เรานำมาเนี่ยเรามาดู outcome มาดูวัตถุประสงค์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจำเป็นที่ต้องทำสอง work package ถึงจะบรรลุผลได้ สมมุติว่าเป็นหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองทั้งสองตัวนี้จะต้อง support วัตถุประสงค์ของโครงการนั้น เราก็จะมาดูรายละเอียดของหนึ่งว่าในในแพ็กเกจที่หนึ่งมี task number อะไรบ้าง เราจะย่อด้วยตัว T นะครับที่ผมชี้อยู่นี้ ย่อด้วยตัว T คือ task number หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ อะไรก็ตามแต่ ทีนี้ในแต่ละ task จะมี process ในการทำงานนะครับแต่ละโครงการไม่เหมือนกัน แต่ละโครงการจำนวนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อหาขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์สมมุติว่า ตัวอย่างที่ยกมาเป็น task number ที่หนึ่งเป็นดีไซน์อันที่สองกำหนด material อันที่สามทำการทดลองอันที่สี่ขยายผลแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณคืออะไรครับ ก่อนที่จะทำงบประมาณได้จะต้องรู้ว่า task number นั้นทำงานกี่เดือนก่อน ต้องรู้ person month ก่อนนะครับ สิ่งที่ทุกคนที่เข้ามาใหม่มักจะสับสนก็คือ เราจะเอามาจากไหน person month นะครับคือหนึ่ง task หนึ่ง task number ที่เรากำหนดขึ้นมาเพื่อทำงาน support โครงการตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดนี้ที่ผมชี้นี้ จะทำงานกี่เดือน คนที่รู้ดีสุดคือโปรเจกต์ของท่านเองนะครับ อย่างเช่นการดีไซน์ การดีไซน์ โครงการนี้ยกขึ้นมาหนึ่งโครงการนะครับ สมมุติใช้เวลาเจ็ดเดือนนะครับ ใช้เวลาเจ็ดเดือน ใช้คนหนึ่งคน สมมุติฐานที่เกิดขึ้นขอให้ทุกคนเริ่มจากตรงนี้ครับ ในหนึ่ง task number ให้ใช้ หนึ่ง man หนึ่งหนึ่งใช้แรงงานหนึ่งคนนะครับ ใช้แรงงานหนึ่งคน ถ้าหนึ่งคน full time ทำงานกี่เดือนนะครับ ให้ให้คิดแบบนี้ หนึ่งคนทำการดีไซน์ตามตัวอย่างที่พูดถึงนี้ ใช้ full time หนึ่งคนใช้กี่เดือน ถ้าใช้เจ็ดเดือนเราก็ลากกราฟไปที่เจ็ดเดือนนะครับ นี่คือ full time หนึ่งคน แต่เวลาเรา ทำงานแล้ว บางครั้งเราใช้คนที่ full time ไม่ได้ เราก็จะใช้คนที่ half time ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นอาจารย์มหาลัยต่างๆเนี่ย เราใช้บริการท่านได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะท่านต้องมีภาระงานของท่านเอง เพราะฉะนั้นในเจ็ดเดือนเนี่ยก็จะต้องใช้สองท่านก็คืออาจารย์ A ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ B ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำงานคนละสามเดือนครึ่งถูกไหมครับลักษณะแนวคิดจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนี่คือพื้นฐานของทุนยุโรปทั้งหมดนะครับ สมมุติว่า ดีไซน์ใช้เวลา สิบสี่ เดือนอ่ะผมร่างมา สิบสี่ เดือนนะครับ อ่าอันนี้คือ สิบสี่ เดือนนี้กรณีใช้ หนึ่ง คน นะใช้ หนึ่ง คนใช้เวลา สิบสี่ เดือน อ่า full full time นะครับหนึ่งคน สิบสี่ เดือน แต่ในความเป็นจริงแล้ว โครงการนี้ถ้าดีไซน์ สิบสี่ เดือนไม่จบแน่ๆ เพราะว่ามันจะไปดึง process สอง สาม สี่ ห้าทำให้เป้าหมายโครงการที่เราตั้งไว้นั้นมันเลยอย่างนี้เราก็จะใช้เป็นสอง สองไอ้ full full time day นะครับสอง full time person month ความหมายก็คือ ถ้าใช้ สิบสี่ เดือน หนึ่ง คนนะครับ เราก็จะปรับมาเป็นใช้ เจ็ด เดือน สอง คนนะครับ หรือใช้ เจ็ด เดือน สอง คนเพื่อที่จะบอกว่า เราต้องการให้จบภายใน เจ็ด เดือน เราจึงใช้แรงงานเป็น สอง เท่าอ่าความหมายคืออย่างนั้น
เป็นผมวางก่อนนะ
จะทำทำให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้กลายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คำถามมันจะเกิดขึ้น ผมจึงมีหมายเหตุเอาไว้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะต้องมีหมายเหตุเอาไว้เพื่อประกอบความอธิบายว่าทำไม task number นี้จึงใช้มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับออย่างเช่น เราจำเป็นต้องใช้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราต้องการลดเวลาลงครึ่งหนึ่งเพื่อให้ควบคุมโครงการได้ตามเวลาที่กำหนดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าถ้าใช้ full time หนึ่งคนใช้เวลา หนึ่งปี แต่เราต้องการลดเหลือ หกเดือน หรือต้องการลดเหลือสามเดือนอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ของการใช้ คนมันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น man man day หรือ man month ก็จะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วน จึงต้องหมายเหตุเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ หาที่หมายเหตุเอาไว้เพื่อตอบคำถาม ไม่งั้นเราจะเข้าใจไม่ตรงกันผมผ่านตรงเรื่องของ person month นะครับ ณ ตอนนี้ทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ เราได้ person month มาได้อย่างไร person month มาจาก task number ซึ่งใน task number นั้น คนที่จะรู้ดีว่าจะต้องทำงานกี่เดือนก็คือ หัวหน้าแพ็กเกจของท่านจะเป็นคนรู้ดีว่า task number นี้เหมาะสมที่จะทำงานกี่เดือนนะครับ แล้วในจำนวนเดือนนั้น ถ้าเราต้องการ ลดเวลาหรือยืดเวลาเราสามารถปรับจำนวนเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อเพิ่มคนแต่ลดเวลาจะต้องหมายเหตุเอาไว้ แต่โดยทั่วไปแล้วเราจะตั้งไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาคนใส่เพิ่มเข้าไปว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น คน อย่างตัวอย่าง material นี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในจำนวน หกเดือนนี้ เราใช้สองคนคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือทำคนละสามเดือน ลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับอพอเราได้จำนวนเดือนเสร็จ เราทำไงต่อนะครับ ขั้นที่สองครับ ทุกคนก็จะต้องมาคำนวณ personal personal cost นะครับ personal cost อ่า ทุกท่านเห็นเห็นใช่ไหมครับว่าช่องขวาสุด อ่าซ้ายสุดดีกว่าซ้ายสุดคือ ดับเบิลยู พี ใช่ไหมครับ เรามี ดับเบิลยู พี ให้เห็นอยู่ว่าอ่า เป็น